สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับ เป็น UCL รอบ 8 ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับ คืนนี้เวลาตี 2นะครับ แต่ก่อนอื่น กลับมาแล้วเว้ย <laughs> นะหายไป 3 วันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ คือบางคนไม่รู้เนาะว่าเอ้ยผมหายไปไหนวะเอ้ยพี่หายไปไหนวะเนี่ยนะฮะไปต่างจังหวัดนะครับ ผมก็เป็นระยะเวลา 3 วันนะ แต่ก็มีการอัปเดตข่าวในเพจอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้กลับมาประจำการแล้วนะครับ รวมไปถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์สดหลังเกมด้วยนะครับ เหมือนเดิมตามช่องนัทกาซิยานะครับอ่ะมาพูดถึงข่าวอัปเดตวันนี้กันดีกว่านะครับ ข่าววันนี้มีของลูกมาเซโลนะครับเอนโซ อัลเวสนะครับเขาบอกว่าถูกประเมินไว้ว่าเป็นเพชรเม็ดงามอัญมณีที่แบบโอ้โหประเมินค่า ไม่ได้เลย แบบนี้โอ้โหมันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็มีข่าวของทางการต่อสัญญานะฮะเซบายอสด้วยว่าจะอยู่หรือจะไปนะฮะแต่แนวโน้มเขาบอกว่าเซบายอสเหมือนจะได้สัญญาฉบับใหม่มากกว่าจะออกจากทีมนะครับและปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับอาร์เซนอลเวลาตี 2นะครับ อย่าลืมเหมือนเดิม <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆนะคนละ1ไลค์1แชร์นะ ไม่ได้มาเจอกัน 3 วันนะกระแทกไลค์เข้ามาหน่อย คนละไลค์เดียวพอ <laughs> นะครับอ่ะโอเค ขอพาไปเริ่มที่บทวิเคราะห์กันก่อนนะครับ เป็นบทวิเคราะห์ของทาง คอเก้ปีคอนนะสื่อจากรีเลโบนะครับเขาพูดถึง Enzo Alves นะครับเขาวิเคราะห์ไว้ผมว่า คือ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่ประเมินค่าไม่ได้ มันก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ ลองไปฟังกันหน่อยนะเขาบอกว่า ถอดรหัสจากเบลเดเบบาสเอนโซ อัลเวสอัญมณีแห่งลาฟาบริก้านะครับ แค่ชื่อหัวข้อวิเคราะห์นี้ก็ <laughs> นะ เอนโซ อัลเวสนะครับกองหน้าวัย 15 ปีจากชุดจูบินิลเอนะครับของอัลเบโร อัลเบลัวเนี่ยเป็นผู้นำโฉมใหม่นะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนโฉมใหม่ของเบลเดเบบาสแม้ว่ามีการคาดหวังในตัวของเขาสูงก็ตามนะครับ แต่การเปิดตัวของเขากับทีมเยาวชนของอาเบลัวเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามีความยินดีอย่างมากที่เมื่อ เขาได้เติบโตขึ้นมาเนี่ย เป็นเพชรเม็ดงามที่คาดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันจะเจ๋งขนาดนี้นะนักเตะสัญชาติสเปนบราซิลนะบางคนงงเนาะว่าเฮ้ยเป็นลูกมาเซโลทำไมไม่ได้บราซิลนะครับคือเขาเกิดในสเปน และตอนนี้ถือ2สัญชาติและเล่นให้กับชุด U17 ทีมชาติสเปนด้วยคือยังสามารถเลือกได้อยู่นะครับว่าจะเล่นชุดใหญ่ให้กับชาติไหน ตอนนี้คือชุดเยาวชนน่ะเล่นให้กับสเปนไปก่อนอันนี้ได้นะครับ กำลังแข่งขันนะกับตัวเองและในสนามด้วยความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้นะครับเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ลูกของมาเซโลเท่านั้นแต่เขาเนี่ยไปถึงจุดที่ บางคนบอกว่ามันต้องพัฒนากว่านี้อีกเยอะแต่เขาบอกว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นเร็วกว่าคนอื่นคิดนะครับจะจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ คือทำไมเขาใช้หัวข้อว่าถอดรหัส นะถอดรหัส เอนโซ อัลเวส อัญมณีแห่งลาฟาบริก้า คือตอนแรกเนี่ย เขาอยู่ตั้งแต่ นู่นเลยนะครับตั้งแต่9ขวบนะอยู่ในตอน Academy ที่เป็นเด็กปั้นนะตั้งแต่9ขวบขึ้นมานะฮะตาม step นะแต่มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับจุดที่เขาขึ้นมาชุด Juvenil C นะคือไล่เรียงมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันคือชุด Juvenil เนี่ยมันจะมี3ระดับนะครับ C B A นะครับและชุด Juvenil A เนี่ย นะฮะมันเป็นการคุมทีมของอาเบโลเบลัวก่อนที่จะส่งไปชุดกาซิยาต่อนะ นั่นแหละนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นนะอยู่ชุด Juvenil C และความสามารถก้าวกระโดดเกินคืออย่างแรกไม่กดดันเรื่องเกี่ยวกับ เล่นทำไมไม่เล่นตำแหน่งเหมือนพ่อแบ็กซ้ายนะครับเขาบอกว่าเขาชอบโรนัลโดนะชอบ CR7 เขาก็เลยเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับ และนั่นแหละจากชุด Juvenil C ได้ก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่ชุด Juvenil A ด้วยความสามารถ เขาบอกว่าเก่งเกินวัยตอนนั้นอายุ15เด้งขึ้นมาเลยนะครับมาถึงชุด Juvenil A แต่ต้องบอกแบบนี้ว่า Juvenil A อันที่จริงอ่ะต้องอายุประมาณ18ย่าง19แต่เขาอายุเพียง17ปีเท่านั้น นะฮะตอนนี้นะ เขาขึ้นมาอยู่ละ มึงบอกอะไรพัฒนาการของเขามันก้าวกระโดดจริงๆนะครับ อันนี้แหละเขาบอกว่า อยากให้โฟกัสตรงนี้ว่าปีหน้าดีไม่ดี ดีไม่ดีอาจจะขึ้นไปถึงกาซิยา โหทุกคนถ้ากาซิยาอายุ18ปี อันนี้มันคือเป็นปรากฏการณ์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคือถามว่าเคยมีไหมที่เป็นมาจากชุด Academy เนี่ยเราไปอยู่กาซิยาตอนอายุ18มีนะครับแต่มันนานๆนะมันจะเห็นที และเป็นลูกของมาเซโลอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้ป่ะคือ ไปที่ไหนเขาก็ต้องใช้สมญานามแบบนี้ลูกมาเซโลลูกมาเซโล เขาบอกว่าเขาอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นมากกว่าลูกมาเซโลที่คนอื่นเขาเรียกกันเขาเลยพัฒนาตัวเองและตอนนี้ มันตอบสนองเขาละมันก้าวกระโดดและตอนนี้คิดว่าเขาอาจจะ ขึ้นไปอยู่ถึงชุดกาซิยาได้ในปีหน้า มารอดูกันนะฮะกองหน้าเหรอ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะคือ ผมไม่รู้นะว่าอนาคตเนี่ยเขาจะ ขึ้นไปแบบ ถูกชุดใหญ่เรียกติดเป็นบางเกมบ้างหรือเปล่า อย่างคนอื่นๆ นะซึ่งเราค่อยมารอดูกัน โอ้มันจะว้าวมากนะถ้าสมมุติว่าปีหน้าขึ้นไปชุดกาซิยะอีกปีหนึ่งถูกเรียกติดบ้างละชุดใหญ่ นะครับ อ่ะแล้วก็ไปต่อที่เรื่องราวของทางดานี่เซบายอสกันหน่อยช่วงนี้ก็เจ็บไปเนาะแต่ล่าสุดเขาบอกว่าเดี๋ยว เลข2นะครับที่จะกลับมาเล่นที่เบนาเบลเนี่ย คาดว่าจะได้กลับมาลงสนามเจอกับอาร์เซนอลในเบนาเบลนะครับ ก็เจ้าเก่านะครับคอเก้ปิคอนจากรีเลโบนะครับบอกว่าดานี่เซบายอสนะครับมิดฟิลด์วัย 28 ปีนะใกล้จะต่อสัญญามากกว่าจะออกจากทีมนะครับ ถึงตอนนี้นะครับเขาจะมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนนะฮะแต่ล่าสุดคาดว่าเขาเนี่ยจะกลับมาลงสนามได้ในเกมกับอาร์เซนอลนะฮะนัดที่กลับมาเล่นที่เบนาเบล นะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มการเล่นก่อนที่จะเจ็บไปเนี่ย สโมสรถือว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นตัวหลัก และช่วยเหลือทีมได้อย่างมากนะครับโดยปัจจุบันของเซบายอสนะครับจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปี 2027 นะครับหรืออีก 2 ปีนะถ้านับตั้งแต่เวลานี้นะครับ แล้วก็ตัวทั้งสโมสรและก็ตัวนักเตะเนี่ยครับมีแนวโน้มว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่คือคิดเหมือนกัน นะมากกว่าที่จะปล่อยออกจากทีมไปนะครับถ้าทิศทางนี้ไม่ต้องคิดมากครับคือผมคิดว่าการที่จะรอให้หมดสัญญาเนี่ย น่าจะยากแล้วผมว่าอาจจะรอถึงอีกประมาณ1ปีแล้วก็ต่อ ถามว่าจะต่ออีกกี่ปีด้วยอายุของเซบายอสอยู่ที่28ตอบยาก ให้เยอะไม่ได้ ให้น้อยก็ไม่ได้ ถ้าในความคิดผมนะ2ปี เพิ่มไปอีก2ปีสมมุติไปต่อที่ซัมเมอร์ปี2026นะครับไปต่อเพิ่มนะ ก็ไปต่อถึงปี2029ไปเลย27 28 29นะครับ ก็อีก2ปี ต่อจาก2027ของเขาอะ ผมว่าก็เหมาะสมนะมันก็ตอนนั้นเขาก็อายุประมาณ น่าจะประมาณ32อะไรประมาณนั้นละนะครับมันก็ไม่ได้มากเกินไป นะครับก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับแต่คือ ไม่รู้ว่าจะถูกปรับค่าเหนื่อยหรือเปล่า นะด้วยเซบายอสรับค่าเหนื่อยไม่สูงนะเหมือนแสนกว่าเอง นะครับมารอดูกันนะแต่ผมว่าหลายๆคนนะก็อยากเห็นเซบายอสอยู่กับทีมนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ดูทรงเหมือนโทนี่เซบาโคส <laughs> นะครับ และปิดท้ายด้วยพรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในลอนดอนนะครับเวลา 2:00 นตามเวลาประเทศไทยนะก็20 ปี โอ้โหกว่าจะวนมาพบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ปีล่าสุด 2025-26 นะครับฤดูกาลนั้นนะก็เจอ นะเจออองลีลากดุยๆเข้าไปยิงจบเกมแพ้นะครับ อ่ะไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะฮะก็อาร์เซนอลของโค้ชมิเกลอาร์เตต้านะครับเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานกาลาฟิโอรี่นะโทมิยาสุเชซุส มาเกลเยสและฮาแวตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บได้ทั้งหมดนะครับส่วนในรายของสเตอร์ลิงเนี่ยก็ติดโทษแบนใบเหลืองครบนะครับแต่นะฮะเขาบอกว่าข่าวดีสุดๆนี่แหละจะได้บุกโยซาก้ากลับมาจากอาการบาดเจ็บและประจำการอยู่ที่ปีกขวาเป็นตัวจริงไปเลยนะครับฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชอันเช่นะครับก็ข่าวดีนะอันนี้ก็มีข่าวดี ยูฟ่าไม่แบน4นักเตะ นะจำได้ไหมที่มีข่าวว่าโอ้ท่าดีใจนั่นแหละนะครับก็จะได้ลงสนามทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ เกมล่าสุดนะครับ <laughs> อันนี้เมื่อกี้ข่าวดีอันนี้ข่าวร้ายเกมล่าสุดก็คาบ้าน คือเกมนั้นอ่ะ ผมแม่งอยากบ่นสโมสรอยากบ่นทีมแม่งมากเลยอ่ะคือวันนั้นอ่ะคือผมอยู่ต่างจังหวัดละคือไม่สามารถไลได้เสียดายโคตรอยากบ่นอยากด่ามาก นะ <laughs> นะครับแต่มันก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ถือว่าฟอร์มยังแกว่งๆอยู่นะครับผมเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานมิลิเตากาบาคาวเมนดี้เซบายอสและลูนินนะครับก็ยังไม่มีรายชื่อนะที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับส่วนในรายของชูอามินี่นี่ก็ติดโทษใบเหลืองครบเหมือนกันนะครับแล้วก็หากเกมนี้นี่มาดูนี่หน่อยนะครับเขาบอกว่านักเตะเหล่านี้โดนใบเหลืองอีก1ใบ เลข2จะโดนแบนไม่ให้ลงสนาม นะครับของเรอัลมาดริดมีเยอะกว่านี้นะก็มีวินิซิอุสลูก้าโมดริชเอนริกนะครับเอดูโรคามาวิงกาอันโตนิโอรูดิเกอร์และก็ลูคัสบัตเกต นะรวมทั้งหมด 6 คนนะครับที่จะโดนแบนส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็จะมีกราเบียลมาติเนลลี่นะครับเดคเคนไรส์แล้วก็จูเลียนทิมเบอร์นะครับ3คนถ้าโดนใบเหลืองนะฮะถูกแบนในเลข2ทั้งเราทั้งเขามารอดูกันจะโดนไหมกลัวลูดิเกอร์โดนว่ะคือมันเป็นกองหลังมันต้องแบบ ต้องปะทะอยู่แล้วมันต้อง tackle intercept อ่ะ เดี๋ยวค่อยมารอดูนะครับ อ่ะไปดู squad list กันหน่อยนะครับเกมนี้ที่อันเช่พาไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูกุกตัวนะครับบางคนถามมานะพี่กุกตัวพร้อมไหมเกมนี้เนี่ยจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไหมเห็นข่าวว่าไม่ชัวร์ชัวร์แล้วครับ ไม่เต็มร้อยก็ต้องลง นะฮะกุกตัวฟรานกอนซาเลสและเซจิโอเมสเตรนะครับกองหลังอาราบานะฮะลูคัสบัตเกตบาเยโคฟรานกาเซียรูดิเกอร์อเซนซิโอยาโคโบรามอนแล้วก็โลเรนโซอากวาโดนะครับกองกลางนะครับเบลลิงแฮมคามาวิงกาเบลเบเดโมริชอาดากือแลแล้วก็เจ้าหนูเชมานะครับกองหน้าวินิซุสเอ็มบัปเป้โรดิโกเอนริกบราฮิมและก็กอนซาโลกาเซียนะครับไปดู line up 11 ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยนะคือแบบนี้ผมจะบอกว่า ไอ้ก่อนเกมเนี่ยโอ้สื่อตีกันมากนะครับบางสื่อบอกว่าเดี๋ยวอาราบาเนี่ยออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้าย บางสื่อบอกว่าแบ็กขวาเนี่ยเดี๋ยวเป็นลูคัสวัตเกสนะแต่ผมดูทรงแล้ว ผมเชื่อ <laughs> โซฟาสกอร์ ไม่รู้ดิอยากให้เป็นแบบนี้มั้งนะครับไปดูกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะ อาร์เซนอลนะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับดาบิดรายาเฝ้าเสานะครับ back four นะครับลูอิสเกลลี่คีวีออซาลิบานะครับแล้วก็ทิมเบอร์นะครับเป็น back four นะแล้วก็กองกลางนะครับเดคเคนไรส์ เขาบอกว่าเจ็บนะผมว่าน่าจะต้องรอเช็คฟิตก่อนเนาะมีเดคเคนไรส์นะครับปาเต้นะที่พักมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอเดกัดนะฮะกองหน้านะครับมาร์ติเนลลี่เขาก็บอกเจ็บนะ ผมว่าโดนสับขาหลอกแล้วว่ะอาจจะไม่เจ็บแล้วว่ะแบบนี้นะฮะมาร์ติเนลลี่นะครับแล้วก็บูกาโยซาก้าเป็นปีกขวามิเกลเมริโนเล่นเป็น false nine นะครับโอ้โหstriker the best in the world <laughs> ที่เขาแซวนะ อ่ะมาดูฝั่งของเราหน่อยนะครับ 4-2-3-1 นะแผนประจำอยู่แล้วนะครับทีโบกุกตัวเฝ้าเสานะครับ back four บาเบเดอาเซนซิโอรูดิเกอร์แล้วก็ฟรานกาเซีย หลายๆคนบอกแบบนี้ว่าฟรานกาเซียเนี่ยลงมาดีแล้วเจอซาก้าเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยแม่งไม่ทันนะครับกองกลางนะครับมีโมดิชนะครับคามาวิงก้านะแล้วก็ตัวรุกทั้งหมดนะครับโรดิโก้ขวานะครับวินิซิอุสซ้ายนะครับเบลลิงแฮมกลางรุกแล้วก็คีเลียนเอ็มบัปเป้หน้าเป้านะครับอ่ะ มันไม่รู้ดิมันคือวิเคราะห์อะไรยากมากอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันไม่เจอ20 ปีอะทุกคน ถ้าใครวิเคราะห์ได้นี่แม่งโคตรเก่ง คือไม่ได้เจอ20 ปีอะผมว่าเราไม่รู้เลยคือถ้าดูจากฟอร์ม ในลีกของทั้งสองทีม ผมว่าก็ไม่หนีกันมาก นะครับเขามีแกว่งบ้างเรามีแกว่งบ้างเหมือนกันเกมล่าสุดเขาก็เก็บตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเจอกับ ทีมอะไรวะเอเวอร์ตันเจอกับเอเวอร์ตันแล้วเสมอของเราเนี่ยคาบ้านนะเจอกับบาเลนเซีย 2-1แต่ผมอยากพูดแบบนี้ว่า ไอ้ย้อนไป20 ปีนั้นอะตอนยุคอองลีอะทุกคนล้างความคิดไปหมดเลยนะคือมันผ่านมานานมากเลยครับเอามาเปรียบเทียบนะเวลานี้มันไม่ได้ นะ แต่มันเล่นที่เอมิเรต ยาก ขอใช้คำพูดอันเช่นะมันเป็นเกมที่ยาก เอาวะ ผมว่า มีสิทธิ์เสมอ ผลเสมอสกอร์สูงด้วยเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็น2ทีมที่ดันกองหลังลายขึ้นสูงเหมือนกัน นะครับต่างกันที่ อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีม press หนักเลย นะแล้วก็มีตัวทำเกมตัวเร็วๆเนี่ยเป็นปีกสองข้างเหมือนเราคล้ายๆกันเลยนะครับแค่เขาไม่มีหน้าเป้าธรรมชาติแค่นั้นแหละ ผมว่าเสมอ อ่ะ 2-2 อ่ะทุกคนให้เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ และไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเชลอตติก่อนเกมกันหน่อยนะครับ อันเช่บอกว่า มันจะเป็นเรื่องของความกล้านะแล้วก็บุคลิกในเกมเนี่ยหมายถึงการพยายามทำให้ดีที่สุดและมีแรงจูงใจอยู่เสมอสิ่งสำคัญคือ 1 การเล่นต้องดีนะทำผลงานให้ดีในเกมนี้เราเนี่ยเตรียมไว้แล้วมันไม่เต็มร้อยหรอกแต่มันก็ต้องทำให้ดีที่สุดตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราเนี่ยจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเต็ม 100% ในทุกๆเกมเพราะเราเนี่ยมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยหลายคนและนั่นแหละทำให้การ rotation เนี่ยมันยากขึ้นอีก ซึ่งมันเป็นเรื่องจำเป็นในขณะนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้พักอาเซนซิโอไปแล้วเพราะเขาเนี่ยเหนื่อยล้าจากเกมกับเรอัลโซเซดาด ผมคิดว่าเราเนี่ยเตรียมตัวให้ดีก่อนการแข่งขันอยู่แล้วนะและเราเนี่ยคิดว่าเราเตรียมตัวมาดีแล้วนะครับ มั่นใจนะ เตรียมตัวมาดีแล้วเนี่ย นะเราเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับทีมที่เล่นได้ดีหลายอย่างนะทั้ง การรุกรับนะเขาดีหมดนะเขาเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบพวกเขาเนี่ยทำได้ดีทั้งกดดันบล็อกต่ำดีหมดนะโอ้โหชมอาร์เซนอลนะสุดๆนะครับเรามีแนวทางชัดเจนและเราเนี่ยจะพยายามทำตามนั้นแหละที่เราวางแผนมาทีมเนี่ยอยู่ในสภาพร่างกายที่ดี นะ <laughs> และเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างเข้มข้นแน่ในเกมนี้โอ้โห มันต้องแบบนี้ว่ะ อันเช่นะมันต้องมั่นใจแบบนี้ คือ ยังดีกว่าพูดว่าแบบมันเป็นเกมที่ยากเราคิดว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้พูดแบบนี้มันก็ปลุกใจอ่ะง่ายๆเลย นะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยหลายคนนะ 95% เลยน่าจะตื่นขึ้นมาดูกันดีไม่ดี 100% เพราะว่าอะไรรอบ 20 ปีนะครับคือเราเนี่ยไม่เคยเจอกับอาร์เซนอลเลย กลับมาเจอในเลกแรกไปเล่นในบ้านเขาด้วย ถ้าได้ผลสกอร์ที่ดีออกมาเนี่ยมันจะว้าวมาก นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะครับค่อยมาคุยสดหลังเกมกันนะฮะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันในไลฟ์สดหลังเกมช่วงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ช่องนายกาซิยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ